สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า นะครับ ผม Game นะฮะ เป็นน้องใหม่ของ Vlog นี้ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ ต่อไปผมก็จะมาประจำวันเสาร์ของ Vlog นี้ ส่วนเรื่องของผังเวลารายการอะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวรอเม่นมาประกาศใน Vlog ต่อไปแล้วกัน ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งกันยานะฮะ ก็หลายๆคนคงถ้าเห็นหน้าผมตี๋ๆแบบนี้ก็คงคิดถึงเรื่องจีนๆใช่ไหมใช่ฮะ เมื่อวานเราก็เพิ่งผ่านวันสารทจีนไป คน Thai เชื้อสายจีนคงจะรู้ดี ถอยกลับไปนิดนึง วันที่สามสิบเนี่ย มีทั้งรับปริญญามท คนจีนไปซื้อของ มีใครรถติดกันแหลกลานบ้างไหมฮะ ก็ นะฮะ เหตุผลก็เพราะตรงนี้แหละวันสารทจีน พอวันสารทจีนเนี่ย เห็นหน้าตี๋ๆแบบนี้นะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรกับเขาหรอก ตอนเด็กๆเราก็แบบ รู้อย่างเดียวว่าเออไหว้จุดธูปไหว้ไหว้ไหว้แล้วก็ชอบอย่างเดียวคือชอบเผากระดาษ โยนกระดาษกินกระดาษทองลงไฟ เพื่อให้ได้ สนุกอะเด็กอะแบบแล้วก็คุยกับเด็กคนนู้นคุยกับเด็กคนนี้โยนกระดาษกันอะไรอย่างเงี้ยจะไปแย่งผู้ใหญ่เผาทั้งที่ความจริงพอโตขึ้นมาแล้วก็ไม่ชอบแต่กลัวก็ ใส่หน้าหน้าดำร้อนก็ร้อนไม่รู้จะเผาทำไม ก็เลยแบบ ก็สงสัยนะว่าทำไมถึงต้องไหว้กันนักกันหนาอะไรขนาดเนี้ยเราก็เลยกลับไปค้นดูถามผู้ใหญ่ดูเลยพวกนี้เนี่ย อ่ะ เรามาเข้าเรื่องสารทจีนกันดีกว่านะครับ ตัวสารทจีนเองเนี่ย เคยมีคำถามบ้างไหมฮะว่าทำไมถึงต้องไหว้สารทจีน ก็ในมือในประเพณีของจีนโบราณนะฮะตั้งแต่โบราณก็จะมีไหว้ใหญ่ทั้งหมดแปดครั้ง ครั้งนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นประมาณครั้งที่ห้านะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งครั้งที่ห้านี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาประมาณสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดตามปฏิทิน ข้างขึ้นข้างแรมของจีนนั่นแหละเราก็น่าจะพอรู้กันว่าแบบ มันก็มีคลาดเคลื่อนกันเนาะ Thai กับจีนกันนิดนึงเราก็ต้องดูปฏิทินที่ ไม่รู้บ้านใครเป็นบ้างจะเป็นปฏิทินแผ่นใหญ่ๆแล้วก็จะแบบเป็นเขียนอย่างงู้นอย่างงี้งั้นแล้วก็มีปฏิทินอีกเวอร์ชันนึงคือปฏิทินแผ่นเดียวอะที่ไว้ฉีกวันนี้ฮะกับวันนั้นวันนั้นชงกับวันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ประเพณีสารทจีนเนี่ยมีขึ้นมาเพื่อ ไหว้ บรรพบุรุษจริงๆนะฮะคนจีนโบราณเนี่ยเขาเชื่อเรื่องของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษนี่คือ เขาเชื่อว่าจะไปโลกวิญญาณแล้วไปเป็นเทพไปเป็นเซียนอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนบุคคลละเราก็จะไม่ไปแตะตรงนั้น แต่ขอพูดในเชิงแง่ของประวัติศาสตร์กับโบราณคดีกันนิดนึงตัวนี้เนี่ยคนจีนแต่เดิมเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณราชวงศ์ซางเซี่ยมาถึงชินอะไรพวกนี้เขาจะมีความเชื่อเรื่องของบรรพบุรุษ มากว่าบรรพบุรุษเนี่ยพอเสียไปก็จะปกป้องตระกูลก็จะคอยดูแลอยู่ตลอดจะมีใครเคยดูหนังจีนคงจะเห็นแบบ ฉากไหว้ป้ายวิญญาณ ห้องป้ายวิญญาณยิ่งตระกูลใหญ่ๆนะจะเป็นแบบเป็นแผงแบบอื้อหือมหึมา เราก็เห็นกันไป นะฮะ ตัวนั้นเนี่ย เป็นส่วนสิ่งที่สะท้อนความเชื่อก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้าไปผสมก่อนที่ความเชื่อแบบ อะไรก็ตามจะเข้าไปผสมเพราะในความเชื่อดั้งเดิมของขงจื้อเล่าจื้อเม่งจื้อซึ่งอยู่มานานมาก การไหว้ของสารทจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าประตูวิญญาณจะเปิด จะเป็นช่วงที่ปล่อยให้วิญญาณทั้งหมดออกมาเร่ร่อนในโลกมนุษย์ ก็มีทั้งบรรพบุรุษของเราเอง มีทั้งวิญญาณล่อนเร่พเนจร ถ้าถามว่าแบบเหมือนกับว่าพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราโผล่มาอย่างเงี้ย อากงอาม่าทวดอะไรก็ไม่รู้แหละ เรามาทั้งทีเขาเราก็คงไม่อยากให้เขาหิวโหยอยู่เฉยๆ กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วไม่มีใครสนใจถูกไหมฮะ คนจีนก็เลยจัดประเพณีนี้ขึ้น คือเหมือนกับเป็นการรำลึกด้วยว่า เออ ท่านจากไปแล้วท่านก็กลับมาแวะมาเยี่ยมของเรา แล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีตามความเชื่อของจีน ก็ในส่วนของของไหว้เนี่ย มันมีสามชุด อย่างที่เราจะเห็นกันว่าแบบ อืม นี่ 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 เราเป็นแผ่นป้ายปริศนากันก่อน แอบอยากรู้อะสิ ได้ได้ได้อยากให้รู้ ค่อยๆทีละอัน มาดูแผ่นป้ายที่หนึ่งกันก่อน แผ่นป้ายที่หนึ่งเนี่ย ไหว้ เห็นแล้วนะฮะ เจ้าที่เจ้าทาง จีจูเยะ ใช่ครับ ก็แล้วแต่บ้านกันไป บางบ้านถึงจะเป็นคน Thai เชื้อสายจีนก็ตาม ก็ไม่ใช่ว่าจะมีตีจูเอี๊ยะกันละ สมัยนี้เริ่มเพี้ยนๆกันไป เป็นปกติตามความเชื่อของแต่ละที่เราก็ได้รับความเชื่อแบบบางทีก็เป็นศาลพระภูมิแทน เราก็ อะแดปกันนะนะ จะไปไหว้หรือจะไหว้พระพุทธรูปอะไรก็ได้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่ที่ก็ชุดใหญ่อะ เออ ชุดใหญ่พอๆกับบรรพบุรุษ เพราะถือว่าท่านเป็นเทพปกป้องบ้าน ท่านคอยดูแลรักษาเรา ก็จะมีแบบเป็นกับข้าวชุดใหญ่ๆ มีผลไม้ มีอะไรของข้าวหวาน ก็ไหว้กันไป ซึ่งจะไหว้ก่อนเป็นอันดับแรกของวันนะฮะ เดี๋ยวเรามีภาพมาให้ดู นี่ของบ้านผม แต่ของบ้านผมไหว้แค่ผลไม้ อ่ะ ไปดูกัน ก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ผลไม้เราดูกันคร่าวๆ ตรงนี้ เนี่ยผลไม้ไหว้ <laughs> โอเค กลับมากลับมา ทีนี้ ป้ายที่สอง ไหว้บรรพบุรุษ อันนี้คือไฮไลท์ของงานเลยล่ะ ก็จะเป็นกับข้าวชุดใหญ่ แหม ญาติผู้ใหญ่เรามาทั้งที เลี้ยงให้อิ่มหนำสำราญ คนจีนก็จะติดอย่างนี้ ก็จะเป็นช่วงที่กับข้าวเยอะมาก ซึ่งแต่เดิมโบราณเนี่ย เราก็รู้กันว่าเขาบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ไปแลกกัน กินกัน สุดท้ายก็อร่อยด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้บางทีก็บ้านใครบ้านมัน หมู่บ้านจัดสรรก็บางทีก็ได้คุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้าง ทำกับข้าวเยอะไปคงเปลือง ก็เลยบ้านผมก็เลยพัฒนาลดรูปลงมา <laughs> เหลือแค่กินได้ประมาณ สองสาม วัน ซึ่งเมื่อก่อนกินได้เป็นอาทิตย์ อย่า อย่าไปบอกคนอื่นนะ บอกว่าเอียนกระเพาะปลาไปเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูของบ้านผมกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของบ้านผม ซึ่งก็ adapt ไปพอสมควรแล้วล่ะ นี่เป็นภาพรวมทั้งหมด มีเทียน มีธูป มีวางกับข้าวอาหารกับปลาอะไรทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า อ่ะ นี่ก็ธูปกับเทียน แต่ผมชอบเทียนจีนนะ มันไฟโชติช่วงดี เทียบกับเทียน Thai อันนี้ก็เป็นเป็ดไก่แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ อันนี้ก็แทนหมูหันไป ก็นี่กับข้าวพวกแกงจืดลูกชิ้นอะไรพวกนี้ก็นะหลายอย่าง เป็นกับข้าวส่วนใหญ่เป็นกับข้าวจีนดั้งเดิม เพราะว่าสมัยนู้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากกระเพาะปลาอีกแล้วเหรอ เอียนจังเลย อ่า แล้วนี่ก็จานจัดข้าวเป็นห้าชุด ซึ่งน่าสนใจว่าเขาต้องจัดอย่างนี้ แล้วก็เก้าอี้ห้าชุด ซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขนี้มีอะไร นี่ก็อากงของผมเป็นบรรพบุรุษนะฮะ
ทีนี้ ชุดที่สามเนี่ย อืม ถ้าเกิดเดินไปบางทีคนอาจจะนึกว่า เคยมีคำถามไหมครับว่า ในเมื่อสารทจีนส่วนใหญ่ไหว้ในบ้าน ทำไมถึงต้องมาไหว้นอกบ้าน ซึ่งบ้านผมก็ไม่ได้ไหว้นอกบ้านหรอก ก็ไม่ ไม่ครบอะ ก็เราก็นะ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เราก็พอดีเมื่อวานตอนเช้าเราไปใส่บาตร เมื่อวานตอนเช้าเราไปใส่บาตร แล้วก็เห็น คนแก่คนนึงตั้งโต๊ะเหล็ก ตั้งเสร็จมีเป็ด มีถ้วยน้ำชา วางกระถางธูป มีเทียน แล้วก็ไหว้อยู่ เกิดคำถาม ทำไมต้องไหว้หน้าบ้าน ในเมื่อบรรพบุรุษควรจะไหว้ในบ้าน เจ้าที่ก็ไม่ใช่ ก็เลยแบบเราไปหาคำตอบมาจนเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่เขาไหว้อยู่เนี่ยเขาคือไหว้วิญญาณเร่ร่อนพเนจร เพราะอย่างที่บอกไปว่าแบบคนจีนเชื่อว่าประตูวิญญาณเปิด ไม่ได้มีแค่บรรพบุรุษตัวเอง อาจจะมีวิญญาณที่ไร้ญาติขาดมิตรโผล่มา ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เขามาทำลายความสงบ ไม่อยากให้เขามารบกวนความสุข คนจีนก็เลยจัดไหว้ ก็จะชุดไม่ใหญ่มากแหละฮะ ก็แบ่งส่วนไป ก็ไหว้กันไป แล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทองชุดเล็ก อืม ก็ไหว้กัน ตรงนี้จะไหว้หน้าบ้าน เสร็จแล้วพอถามว่าพิธีกรรมพวกนี้เสร็จแล้ว เราทำอะไรต่อ อย่างที่บอกฮะ มีกระดาษเงินกระดาษทอง แล้วก็ไปเผา ตอนเด็กๆชอบ ชอบแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะ สนุกมาก ได้เผาไฟ ได้เล่นไฟโยน เย่เย่ เออ โตมารู้สึกขี้เกียจเผา รู้สึกเผาทำไม ร้อนก็ร้อน แต่กลัวก็เยอะ สารพิษก็เข้าร่างกาย จะเผากันทำไม ถามจริง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรได้ ก็ต้องเผากันไป เพราะมันเป็นประเพณีเราขัดผู้ใหญ่ไม่ได้ ก็นั่นแหละฮะ พอเผาเสร็จปั๊บก็เป็นอันเสร็จพิธี เขาก็จะรับผิดชอบกับข้าวที่ไหว้บรรพบุรุษและไหว้ตีจูเอียะ ซึ่งก็กินได้เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สาม วัน แล้วแต่บ้านนะครับ เหนื่อย แล้วก็อิ่มมาก แล้วก็เบื่ออาหารด้วย <sighs> ก็วันนี้คงพอกับเรื่องสารทจีนเท่านี้แหละฮะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันอีกครั้ง ผมเกมประจำ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า วันเสาร์นะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์ แล้วก็ติดตามกันได้กับครั้งต่อไปกับเม่นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย